ครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ ในชั่วโมงนี้นะครับก็อยู่ในวิชาต้านทุจริตศึกษานะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ ก็ในชั่วโมงนี้ก็จะอยู่ในเรื่องเดิมอยู่นะครับ ก็คือความละอายและความไม่ทนต่อการทุจริต นะครับ ซึ่งชั่วโมงที่แล้วเนี่ย นะครับจะเป็นเรื่องของการทำการบ้านใช่ไหมครับแต่ชั่วโมงนี้จะเป็นเรื่องใหม่ก็คือเรื่องของหน้าที่ที่รับผิดชอบนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับภาระงานนะครับในชั่วโมงที่แล้วนะครับ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยจับคู่กับเพื่อนในห้องนะครับแล้วก็ระบุปัญหานะครับที่เกี่ยวกับการเรียน ซึ่งในแต่ละวิชาเนี่ยครับมาแลกเปลี่ยนปัญหาร่วมกัน ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่นักเรียนนะนักเรียนคิดเห็นอย่างไรในแต่ละวิชาเนี่ยครับนักเรียนก็เขียนปัญหาของตนเองแล้วก็เพื่อนนะครับลงมานะครับสรุปลงในตารางนะเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันว่าอย่างไรนะครับอันนี้เป็นภาระงานชั่วโมงที่แล้วนะครับคนที่เสร็จแล้วก็เก็บรวบรวมภาระงานไว้นะครับมาวิชาต้านทุจริตเนี่ย นะครับเราจะมีภาระงานทุกชั่วโมงนะครับมันคือคะแนนนะครับในการตัดเกรดนะสำหรับวิชานี้นะครับผมก็ให้นักเรียนรวบรวมนะครับภาระงานทั้งหมดไว้นะครับใครที่จำไม่ได้ว่ามีภาระงานไหนบ้างนะครับนักเรียนก็ดูที่ท้ายคลิปของทุกคลิปเลยนะครับนะคุณครูก็ใส่ไว้ใน YouTube นะครับก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับก็จะมีการอธิบายภาระงานไว้ทุกคลิปเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวชั่วโมงนี้นะครับเราจะ เป็นเรื่องใหม่ก็คือเรื่องของหน้าที่ที่รับผิดชอบนะครับเป็นยังอยู่ในหัวข้อเรื่องของความละอายและไม่ทนต่อการทุจริตนะครับผม หน้าที่ที่รับผิดชอบนะครับคำว่ารับผิดชอบนะครับ นะหรือว่าความรับผิดชอบเนี่ย นักเรียนน่าจะเข้าใจความหมายพอจะเข้าใจอยู่แล้วนะครับว่ามันคืออะไรนะครับสำหรับความรับผิดชอบนะครับมันคือคุณลักษณะของบุคคลครับ ซึ่งจะแสดงออกโดยมีความสนใจเอาใจใส่ตั้งใจแล้วก็ ที่จะปฏิบัติ สิ่งที่นักเรียนได้รับมอบหมายด้วยความภาคเพียรความพยายามอดทนนะครับ นะนี่คือเรื่องของความรับผิดชอบซึ่ง ความหมายจริงๆแล้วนะครับ มันเป็นเรื่องของบุคคลนะครับการรับผิดชอบเนี่ยมันเป็นเรื่องของตัวบุคคลนะครับ บางคนอาจจะรู้สึกนะครับว่าเอ้ยมันหน้าที่ของเราเราต้องทำแต่บางคนอาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับนะก็เลยอาจจะเป็นปัญหาที่นักเรียนได้เห็นในปัจจุบันนะครับในข่าวปัจจุบันต่างๆเนาะอันนี้เรื่องของความรับผิดชอบนะครับเดี๋ยวในชั่วโมงนี้คุณครูจะขอพูดเกี่ยวกับเรื่องแค่ความรับผิดชอบนะครับ นะก็จะอธิบายว่าความรับผิดชอบคืออะไรแล้วก็ประเภทของความรับผิดชอบนะครับโดยความหมายนะครับก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับเป็นสิ่งที่บุคคลเนี่ยแสดงออกมาแสดงถึงความสนใจเอาใจใส่ต่างๆนะครับ ภาคเพียรหรือว่า นะปฏิบัติหน้าที่ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของตนเองนะนี่คือน่าเป็น ความหมายของคำว่ารับผิดชอบนะครับ ความรับผิดชอบนะครับเขาแบ่งเป็นประเภทนะครับหลายประเภทอยู่เนาะแต่คุณครูขอยกตัวอย่าง สักสองประเภทที่นักเรียนควรจะต้อง รู้นะครับสิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้นะคือหนึ่งครับความรับผิดชอบต่อตนเอง อ่าคือตัวเราเองนะครับสองครับความรับผิดชอบต่อสังคม นะครับขออธิบายสอง นะครับความรับผิดชอบนี้นะครับอ่ะไปดูก่อนเลยนะครับ ความรับผิดชอบต่อตนเองนะครับคืออะไรอ่ะความหมายคือการรับรู้ฐานะ และบทบาทของตนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสังคม คือนักเรียนรู้อยู่แล้วว่าตัวนักเรียนเองเนี่ย นะครับเป็นส่วนหนึ่งของสังคม นะครับดังนั้น เรื่องบทบาทนะครับความรับผิดชอบตรงนี้ มันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ นะที่จะทำให้นักเรียนเนี่ยรู้หน้าที่ นะครับในฐานะที่นักเรียนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนะครับซึ่งตรงนี้นะบอกได้เลยว่าสำคัญมากๆนะครับตรงนี้สำคัญมากๆเพราะว่าในปัญหาที่นักเรียนนะครับเห็นในสังคมปัจจุบันก็คือเรื่องนะครับการขาดความรับผิดชอบนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่นักเรียนที่นักเรียนจะต้องศึกษานะครับ ซึ่ง ความรับผิดชอบเนี่ย เขา จะแบ่งนะในส่วนของตนเองนะ นะครับจะแบ่งออกเป็นข้อๆไว้นะครับคุณครูขออนุญาตนำเสนอหกข้อแล้วกันเนาะซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับตนเองนะเป็นสิ่งที่เราจะวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะว่าเอ้ย ไอ้ความรับผิดชอบเนี้ยมันถูกต้องไหมมันเหมาะสมหรือเปล่านะครับนะมันเป็นสิ่งที่เราทำอยู่หรือเปล่านะครับนะ ความรับผิดชอบต่อตนเองนะครับ หนึ่งครับ ความรับผิดชอบในด้านการรักษาสุขภาพ อนามัยของตนเอง นี่คือสำคัญมากๆโดยเฉพาะใน ภาวะ ภาวะการอย่างเงี้ยก็คือในเรื่องของสถานการณ์โควิดอย่างเงี้ยการรับผิดชอบในเรื่องสุขภาพอนามัยของตัวเองเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆครับ คือต้องเอาใจใส่แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพของตนเองเป็นอย่างมากเลยเนาะคือต้องดูแลตัวเองให้ สมบูรณ์แข็งแรงอ่ะนอกจากนั้นก็ต้อง อย่าให้ตัวเองนะครับนะครับติดเชื้อตรงนี้ตรงนี้สำคัญมากๆคือความรับผิดชอบในตนเองตรงนี้ข้อนี้คุณครูคิดว่าใน ปัจจุบันตอนนี้นะสำคัญมากๆคือเรื่องการรักษาสุขภาพอนามัยของตนเองนะครับนะอันนี้สำคัญเนาะสองครับ ความรับผิดชอบในการหาเครื่องอุปโภคบริโภค อ่ามันอาจจะเป็นภาษาทางการหน่อยเนาะก็คือคล้ายๆกับการจัดหาแล้วก็การดูแล ข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวครับ เนาะนะให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอ่าไม่ว่าจะเป็นของเล่นหรือว่านะครับอุปกรณ์ของเราอุปกรณ์การเรียนอะไรต่างๆต้อง นะครับ มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะบางคนอาจจะมีห้องอ่าเป็นของตัวเองนะครับมีห้องนอนส่วนตัวดังนั้นการดูแลนะครับเอาใจใส่ตรงนี้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับนะในส่วนที่เรา รับผิดชอบนักเรียนก็ต้องดูแลในส่วนของตรงนั้นนะครับ อ่านี่คือเรื่องที่สำคัญ อ่ะต่อมาครับ ในเรื่องของความรับผิดชอบในด้านสติปัญญาแล้วก็ความสามารถอ่าความสามารถเขียนผิดเนาะขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเติม คือตั้งใจศึกษาเล่าเรียนครับใฝ่หาความรู้ต่างๆ คือในปัจจุบันเนาะจะบอกว่าในตอนนี้ที่เราเรียน นะครับออนไลน์ตรงนี้อะไรตรงนี้นะครับมัน การศึกษาเล่าเรียนตรงนี้มันมันผิดแปลกไปจากที่นักเรียนเคยนะครับความคุ้นเคยความเคยชินนะมันผิดแปลกไปดังนั้นการฝึกฝนตนเองการใฝ่หาความรู้ด้วยตัวเองเนี่ย คุณครูคิดว่ามันสำคัญมากๆอ่าบางครั้งเนี่ยในการสอนในรูปแบบนี้บางทีก็ยอมรับว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะมีความไม่เข้าใจบ้างเพราะว่านะครับ ในเรื่องของการสื่อสารอะไรต่างๆนะครับนะตรงนี้ นักเรียนเนี่ยควรจะต้องฝึกฝนตัวเองครับ ต้องหาประสบการณ์ ต้องหาความรู้เพิ่มเติมนะครับในนอกเหนือจากส่วนที่คุณครูเขานำเสนอเนี่ยตรงนี้สำคัญมากๆเนาะแล้วคุณครูเคยบอกแล้วว่าอนาคตเนี่ยในเรื่องของการศึกษาการเรียนเนี่ย นะมันจะเป็นในเรื่องของอิสระครับนักเรียนจะจะเรียนสามารถเลือกเรียนในสิ่งที่นักเรียนชอบได้นะครับแล้วก็สามารถทำในสิ่งที่นะครับนักเรียน อยากจะทำเนาะในเรื่องการเรียนตอนนี้รู้สึกว่าได้ยินข่าวว่าโรงเรียนเอกชนชื่อดังเนาะหลายแห่งแล้วอ่า คุณครูไม่แน่ใจเนาะเขาบอกว่าเขาเริ่มเริ่มให้นักเรียนเนี่ย นะครับเลือกสิ่งที่เขาสนใจ ที่จะเรียนละปกติเนี่ยเราจะจบม หก ก่อนใช่ไหมแล้วเราค่อยเลือกเรียนสายอาชีพสายที่เราชอบนะครับแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะเริ่มมาในช่วงมัธยมปลายแล้วเริ่มให้นักเรียนค้นหาตัวเองแล้วนะครับดังนั้นนี่คือสิ่งที่สำคัญการที่นักเรียนจะค้นหาตัวเองเจอเนี่ยว่านักเรียนชอบอะไรรักอะไร นะ เมื่อนักเรียนรู้สิ่งนั้นแล้วการศึกษาเล่าเรียนการใฝ่หาความรู้ฝึกฝนตัวเองในด้านนั้นนะจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆประสบการณ์ตรงนั้นน่ะ นักเรียนต้องหานะครับถือว่าเป็นการรับผิดชอบต่อตนเองอย่างหนึ่งนะครับผม ต่อมาครับข้อที่สี่ ความรับผิดชอบในด้านความประพฤติ ก็คือรู้จักประพฤติตนให้เหมาะสมเนาะเป็นผู้มีระเบียบวินัยดำรงตนให้อยู่ในคุณธรรมในจริยธรรมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญอยู่แล้วนะครับในเรื่องพฤติกรรมนะครับแต่นักเรียนของคุณครูทุกคนเนี่ยคุณครูคิดว่ามีพฤติกรรมที่น่ารักอยู่แล้วเนาะไม่น่ามีปัญหาเรื่องตรงนี้นักเรียนรู้อยู่แล้วว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรสมควรทำไม่สมควรทำนะครับมันตรงนี้สำคัญเนาะ ห้าครับความรับผิดชอบในด้านเศรษฐกิจส่วนตัวอืม อันนี้ในเศรษฐกิจส่วนตัวก็คือเรื่องของการวางแผนนะการประมาณการใช้จ่ายของตนเองนะครับอ่าก็ บางคนนะผู้ปกครองก็จ่ายเงินให้เป็นสัปดาห์นะครับให้นักเรียนบริหารจัดการเอาเนาะให้เงินก้อนหนึ่งมานะบางคนก็ให้เป็นรายวันอย่างนี้ก็ นะครับมันเป็นเรื่องของวินัยเรื่องของความรับผิดชอบต่อตนเองอะ่ะ เราจะต้องประหยัดนะ อดออมเองนะครับนะซึ่งบางคนเนี่ยคุณครูคิดว่านะผู้ปกครองน่าจะ ให้เงินแล้วก็ เหมือนกับว่าให้เราบริหารจัดการเองอันนี้ถือว่าเป็นการฝึกฝนที่ดีนะนักเรียนลองก็ได้นะครับลองฝึกฝนดูคือเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยการใช้จ่ายของเราเป็นอย่างไรได้เงินมาก้อนนึงบางคนบอกเฮ้ยอยากได้มีสิ่งของที่อยากได้อย่างเงี้ยอ่านักเรียนก็ต้องเก็บเงินเองนะครับนะเก็บเงินจากค่าใช้จ่ายของเราเองนะรู้จักประหยัดอดออมเองเนาะนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ควรฝึกนะครับเนาะในอนาคตเนี่ยนักเรียนต้องได้รู้รู้จักคำว่าอดออมประหยัดอยู่แล้วนะครับในการทำงานตรงนี้นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะแล้วก็ข้อที่หกข้อสุดท้ายในเรื่องของความรับผิดชอบต่อตนเองก็คือ ความรับผิดชอบเรื่องการงาน นะครับเมื่อได้รับมอบหมายให้ทำกิจใดหรือว่าสิ่งใดเนี่ย ต้องทำให้เรียบร้อยภายในเวลาที่กำหนด อันนี้อาจจะยกตัวอย่างในเรื่องของการทำงานนะครับภาระงานหรือว่านะครับใบงานต่างๆในหลายๆวิชาเนาะนักเรียนก็ต้องทำให้เรียบร้อยนะครับ เวลาที่กำหนด teacher หรือว่าคุณครูเขากำหนดมาก็ต้องส่งให้ตรงเวลานี่ถือว่าเป็นความรับผิดชอบต่อตนเองนะครับนะเป็นเรื่องส่วนตัวของเรานะครับตรงนี้สำคัญเนาะรับผิดชอบต่อตนเองนะครับ ต่อมาครับ ความรับผิดชอบต่อสังคม หมายถึงอะไรหมายถึงภาระหน้าที่ของบุคคลซึ่งเกี่ยวข้อง กับการมีส่วนร่วมต่อสวัสดิการของสังคมที่ตนเป็นสมาชิก ก็พูดง่ายๆคือในฐานะที่เราเป็นสมาชิกส่วนหนึ่งของสังคมเนี่ย เราก็จะต้องมีหน้าที่ นะที่มันเกี่ยวข้องกับความรับผิดชอบต่อสังคมตรงนี้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับครอบครัว นะชั้นเรียนหรือว่าสถานศึกษาชุมชน ถึงประเทศชาติก็ตาม ดังนั้นการกระทำของบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยย่อมส่งผลต่อการ นะมันมันต้องส่งผลกระทบต่อสังคมส่วนรวมอยู่แล้วนะไม่มากก็น้อยในเรื่องของความรับผิดชอบนะครับยิ่งบางคนเนี่ยมีหน้าที่ความรับผิดชอบที่ต่อส่วนรวมที่สำคัญอย่างเงี้ยถ้าไม่ปฏิบัติหรือว่า ขาดตกบกพร่องเนี่ยมันส่งผลแน่ๆนะครับในเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคมอ่าคุณครูก็มียกตัวอย่างมาสักสี่ข้อเนาะในเรื่องความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับหนึ่งครับ ความรับผิดชอบต่อบิดามารดาและครอบครัว อ่าคือหน่วยหน่วยเล็กก่อนเนาะเริ่มจากหน่วยเล็กก่อนอ่าหน่วยนี้ก็สำคัญนะครับครอบครัวถือว่าเป็นสถาบันที่สำคัญมากนะครับที่นักเรียนจะต้องนะมีความรับผิดชอบนะครับในสิ่งนี้เนาะ ความเคารพเชื่อฟังช่วยเหลือการงาน อย่างเต็มความสามารถ คือ การปฏิบัติตนเป็นคนดีเนี่ยนอกจากนักเรียนจะ ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนแล้วเนี่ยไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับครอบครัวอย่างเงี้ยละนะครับหน้าที่ของนักเรียนก็คือ ต้องช่วยเหลืออ่าในเรื่องของงานบ้านด้วย นะครับงานบ้านงานเรือนอะไรต่างๆนะเล็กๆน้อยๆเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญในครอบครัวเนาะเพราะว่าทุกคนก็มีหน้าที่นะครับหลายๆครอบครัวก็ฝึกฝนนักเรียนนะครับให้มีหน้าที่ความรับผิดชอบอยู่แล้วตรงนี้สำคัญนะ อ่านอกจากนั้นจะต้องไม่ทำให้ นะเสียชื่อเสียงแก่วงตระกูลด้วยนะครับต้องเชิดชูชื่อเสียงวงตระกูลด้วยนะครับสองครับความรับผิดชอบต่อเพื่อน อ่าต่อเพื่อน การให้ความรักแก่เพื่อนเปรียบเสมือนพี่น้องของตนเนี่ย นะถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเนาะตักเตือนนะครับตักเตือนเมื่อเพื่อนกระทำผิดแนะนำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับว่าถ้าเพื่อนทำไม่ไม่เหมาะสมไม่ถูกต้องอ่ะนักเรียนก็สามารถนะตักเตือนได้การตักเตือนนะเรา อย่าคิดว่าเฮ้ยเพื่อนมาว่าเราอะไรเงี้ยจริงๆเขาที่เขาพูดเนี่ยเขาหวังดีนะบางครั้งอ่ะเออไม่อยากให้เราทำผิดหรือว่าทำไม่ถูกอย่างเงี้ยนะครับแต่บางคนอาจจะคิดไปว่าเอ้ยเพื่อนมาว่าเราอะไรเงี้ยเนาะไม่เข้าใจกันตรงนี้ถ้าเขาไม่รักจริงๆนะเพื่อนไม่รักกันนะเขาไม่พูดหรอกครับนะนี่ถือถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะเราจะต้องไม่เอารัดเอาเปรียบแล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะครับเนาะเป็นเพื่อนกันนะ ต่อมาครับความรับผิดชอบต่อสถานศึกษาครูอาจารย์ ก็ในเรื่องของการศึกษาเล่าเรียนแล้วกันเนาะก็ไม่หนีเรียนนะครับ <laughs> ตอนนี้นักเรียนก็เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะครับถึงเวลาชั่วโมงเข้าสอนเข้าเรียนดูคลิปนักเรียนก็นะครับปฏิบัติตามนะครับตามที่ครูเขาแนะนำเนาะเป็นสิ่งที่ดีครูก็พยายามนะครับให้สิ่งดีๆกับนักเรียนนั่นแหละก็นะอยู่ที่นักเรียนแล้วแหละนะครับว่าจะ รับได้มากน้อยแค่ไหนนะครับก็อยู่ที่ความตั้งใจของเราเองนะครับเชื่อฟังนะครับครูอาจารย์ช่วยเหลือกิจการนะงานต่างๆในสถานศึกษานะครับอันนี้ก็ในตอนที่เรามาโรงเรียนแล้วเนาะ นอกจากนั้นบางคนก็สามารถ สร้างชื่อเสียงกิตติยศให้กับสถานศึกษาก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญถือว่าเป็นความรับผิดชอบต่อสังคมอย่างหนึ่งนะครับเนาะสุดท้ายครับสำคัญมากๆเลย ความรับผิดชอบต่อสังคมและประเทศชาติ ในฐานะที่เป็นสมาชิกของสังคมเนี่ยควรปฏิบัติตามกฎหมายหรือระเบียบต่างๆนะครับ นอกจากนั้นยังต้องจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับนะความสามัคคีนะครับต่างๆเนี่ยนะนอกจากนั้นเรื่องของศิลปวัฒนธรรมไทยนะครับความเป็นไทยเนาะเราควรจะช่วยกันอนุรักษ์นะครับตรงนี้ไว้ มีความซื่อสัตย์ขยันหมั่นเพียรมีมานะอุตสาหะต่างๆนะครับเสียสละตรงนี้ถือว่าเป็นคุณสมบัติคุณลักษณะของพลเมืองที่ดีเลยนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเนาะประเทศชาติต้องการคนดีนะครับคนดีคนที่เป็นพลเมืองดีมี ความรับผิดชอบตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับผมอ่าอันนี้ก็ได้ศึกษากันไปแล้วเนาะสักหน่อยนะครับหน้าที่ส่วนตนแล้วก็ส่วน นะครับสังคมตรงนี้อ่ะหน้าที่ความรับผิดชอบ เขาบอกว่ามนุษย์ มนุษย์นะเป็นส่วนหนึ่งของสังคม เมื่อถือกำเนิดขึ้นย่อมมีสถานภาพ บทบาทและหน้าที่ต่างๆเนี่ยติดตามมา เออนักเรียนว่าจริงไหม นะบทบาทของ คนที่อยู่ในสังคมเนี่ยมันมีความหลากหลายครับเพราะมนุษย์ในสังคมเนี่ยอาจจะมีคือคนคนหนึ่งเนี่ยอาจจะมีหลายๆสถานภาพหลายบทบาทในเวลาเดียวกันก็ได้ อ่าอย่างที่คุณครูเคยยกตัวอย่างนะครับบางคนเนี่ย นะอยู่ที่บ้านเนี่ย มีฐานะเป็นลูกอ่าโอเคมี บทบาทเนาะของลูกคืออะไรนะครับบางคนมีน้อง รับบทเป็นพี่อีกอ่าเห็นไหมไม่ใช่บทบาทเดียวละนอกจากจะเป็นลูกยังจะต้องพี่เป็นพี่อีกนะต้องดูแลน้องอะไรเงี้ยก็มีหน้าที่ต่างๆนะตามบทบาทสารภาพตรงนี้ถือว่าสำคัญนะครับเพราะว่าสังคมเนี่ย มันจะสงบสุขได้เนาะ ก็ต่อเมื่อทุกคนเนี่ยนะครับรู้หน้าที่นะความรับผิดชอบตามบทบาทของตนเองนะครับตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ การช่วยเหลืองานบ้านเล็กๆน้อยๆในครอบครัวตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะนะครับทำเพื่อสังคมเพื่อ บ้านของเรานะครับ ในทางตรงกันข้ามเขาบอก อาจจะมีผลทำให้สังคมเนี่ยขาดความสงบสุขหรือวุ่นวาย และเกิดความแตกแยกขึ้นได้ถ้าบุคคลเนี่ย ดำเนินบทบาทไม่สอดคล้องกับสถานภาพที่ตนได้รับ เอออันนี้คือในทางตรงกันข้ามนะถ้าทุกคนไม่ ไม่ทำตามหน้าที่ของตัวเองอ่ะ เออไม่ปฏิบัติตามหน้าที่อ่ะความรับผิดชอบของตัวเองไม่ทำอ่ะอ่ามันก็จะเกิดความวุ่นวายได้นะครับตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจริงนะสำหรับการดำเนินชีวิตเนี่ยถ้าไม่สอดคล้องกันเนี่ยปุ๊บเนี่ยมัน มันหมายถึงการขาดบทบาทแล้วก็หน้าที่ความรับผิดชอบไปตรงนั้นนะครับผมอ่านี่ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเนาะเรื่องหน้าที่ความรับผิดชอบตรงนี้นะครับผม อ่ะมาถึงภาระงานในชั่วโมงนี้นะครับวิชาต้านทุจริตศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับก็เป็นงานง่ายๆเนาะ ก็คุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยบอกหน้าที่ที่รับผิดชอบที่บ้านของนักเรียนและอธิบายงานและสิ่งที่ต้องทำตามหน้าที่คุณครูเชื่อว่าที่บ้านนักเรียนเนี่ย นักเรียนทุกคนเนี่ยคิดว่าจะต้องมีภาระงานหรือว่ามีหน้าที่ของตัวเองที่นักเรียนต้องรับผิดชอบในบ้านเนี่ย ไม่มากก็น้อยแหละเนาะต้องมีบ้างแหละนะครับที่เป็นส่วนที่เราต้องรับผิดชอบ อ่าอาจจะอย่างเช่น อ่า กวาดบ้านถูบ้านเงี้ยบางคนมีไหมอ่านักเรียนก็เขียนได้เลยหน้าที่ของตนเองอ่ากวาดบ้านสิ่งที่ต้องทำคืออะไรอ่ากวาดบ้านชั้นหนึ่งชั้นสองกวาดหน้าบ้านอะไรยังไงก็อธิบายมานะครับบางคนรดน้ำต้นไม้ล้างจานซักผ้า รีดผ้าเนี่ยบางคนโอ้ใครทำเป็นเนี่ยถือว่าสุดยอดเลยนะทำกับข้าวอย่างเงี้ยอ่าโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยควรควรศึกษาไว้นะเรื่องตรงนี้นะครับเข้าครัวกับคุณพ่อคุณแม่นะครับให้ท่านสอนเนี่ยถือว่าเป็นเป็นหน้าที่เลยแหละที่ต้องทำเนาะนะครับนอกจากนั้นก็อาจจะมีงานอย่างอื่นเล็กๆน้อยๆนักเรียนมีหน้าที่อะไรของตัวเองที่นักเรียนต้องทำที่บ้านของนักเรียนนะครับนักเรียนสามารถเขียนลงมาได้หมดเลย นะคุณครูยกตัวอย่างมาให้ห้าข้อนะบางคนมีหน้าที่มากกว่านี้ก็เขียนเพิ่มเติมได้แต่อย่างน้อยอ่ะห้าข้อนี้คิดว่าต้องมีอ่ะ ที่มันเป็นส่วนของเราอ่าบางคนอาจจะพาน้องหมาไปเดินเล่นอะไรเงี้ยเออเก็บกวาดอะไรตรงนู้นตรงนี้หรือว่าอะไรเนี้ยถือว่าเป็นหน้าที่นะสิ่งที่เราต้องทำประจำอ่ะถือว่าเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของเรานะครับอ่าก็ ให้นักเรียนเขียนลงมาในตารางได้เลยนะครับ อ่าว่าทำอะไรบ้างสิ่งที่ต้องทำคืออะไรทำแบบไหนอธิบายมาเนาะในภาระงานนะครับก็ในชั่วโมงนี้นะครับวิชาต้านทุจริตศึกษานะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็มีภาระงานเนาะให้นักเรียนได้ทำนะครับเป็นคะแนนนะครับของวิชานี้นะครับก็ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพให้ดีนะครับอ่าขอให้ห่างไกลปลอดภัยจากโควิดตรงนี้นะครับอ่าเราพบกันใหม่นะครับในชั่วโมงหน้านะครับผมครับสวัสดีครับ